ร้านอาหารเกาหลีสูตร original ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวตาพาชิมพามาที่ร้านครัวคุณลี คุณป้าเจ้าของร้านนะคะ เขาเคยไปอยู่เกาหลีมาถึง ยี่สิบสอง ปี และด้วยความที่แต่งงานกับคนเกาหลี แม่ย่าเป็นเจ้าของร้านอาหารก็เลยได้สูตรอาหารมาจ้า เมนูแรกที่เราสั่งมาก็จะเป็นบะหมี่ดำจาจังมยอนพร้อมเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีกิมจิแบบต่างๆ แล้วร้านนี้เขาเปิดมาถึง สาม ปีแล้ว แต่เราเพิ่งไปเจอใน TikTok มาจ้า อาหารที่นี่อาจจะช้าหน่อยนะคะ เพราะคุณป้าทำคนเดียวถ้าใครไปแนะนำโทรจองก่อนเลยจ้าต่อที่เมนูต่อไปที่เราสั่งมาก็จะเป็นข้าวยำเกาหลีหรือบิบิมบับนะคะ ได้มาแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากัน ราคาอาหารที่นี่จะเริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาทนะคะ หากใครชอบเครื่องเคียงก็สามารถเติมได้ตลอดเลย อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาก็จะเป็นแกงกิมจิ เครื่องปรุงต่างๆ คุณป้าเขาจะ import มาจากเกาหลีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็น original จริงๆ ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หยุดทุกวันอาทิตย์ และเมนูต่อไปก็จะเป็นข้าวห่อสาหร่ายเกาหลี ข้าวห่อสาหร่ายของที่นี่เขาจะชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบเก้า บาทเองค่ะ และเมนูสุดท้ายที่เราสั่งมา จะเป็นเมนูเนื้อผัดซอส ที่จริงคุณป้าบอกว่าถ้าใครไม่ทานเนื้อก็สามารถเปลี่ยนเป็นปลาหมึกหรือหมูก็ได้นะคะ เซตนี้เขาจะมีน้ำจิ้มพร้อมกับผัก ใครเป็นสายชอบกินใบงาเกาหลี ยิ่งกินกับเนื้อผัดซอสบอกเลยค่ะว่าเด็ดสุด เมนูของร้านเขาจะมีประมาณนี้ พิกัดร้านบ้านดอนมูลเวียงชัยป้ายนี้แล้วเลี้ยวไปได้เลยค่ะ
เออ
พอเข้าประตูมาร้านเขาจะอยู่ตรงนี้